วันนี้นะครับหมอเส็งมิติใหม่ก้าวไกลสู่สากลครับนะด้วยแผนการตลาดอันมหัศจรรย์นะสามารถ สร้างนะความฝันของหลายๆคนเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้และเป็นจริงได้ จากคนที่ไม่มีอะไรนะครับสามารถมีรายได้เป็นร้อยล้านได้นะครับด้วยแผนการตลาดนี้ครับ
ณขณะนี้เนี่ยเรากำลังทำมาตรฐาน GMP นะครับในส่วนของโรงงานอาหารเนี่ยนะครับมาตรฐาน GMP ระดับสากลนะครับมาตรฐาน HACCP นะครับแล้วก็กำลังขออนุญาต ISO ครับ 9000 นะครับเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็วางเป้าเอาไว้ว่าในปีหน้านะครับในปี 59 เนี่ยนะครับก็จะวางมาตรฐาน ISO เข้าไปถึงเวอร์ชัน 2015 ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็จะได้รับการรับรองมาตรฐานสูงสุดในส่วนของโรงงานอาหาร ส่วนในส่วนของโรงงานยาเนี่ยนะครับเริ่มดำเนินการก่อสร้างอาคารผลิตแล้วเสร็จเนี่ยจะต้องเสร็จก่อนสิ้นปีหน้านะครับเพื่อดำเนินการขออนุญาตมาตรฐาน GMP ระดับอาเซียนนะครับซึ่งเราเรียกว่า GMP PICS นะครับ PICS นะครับซึ่งเทียบเท่ามาตรฐานยาแผนปัจจุบันนะครับก็น่าจะเป็นที่1เลยด้วยซ้ำนะครับของผู้ผลิตยาแผนโบราณ มั่นใจได้อยู่แล้วเรื่องคุณภาพเรื่องสรรพคุณนะครับเราได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลเหล่านี้เข้ามาอีก ก็น่าจะเชื่อมั่นได้อีกนะครับว่าปลอดภัยนะครับนั้นเราจะได้ทั้งคุณภาพและความปลอดภัยไปพร้อมๆกัน
13 ปีนี่ที่ผ่านมาเนี่ย ผมอยู่กับพวกท่านด้วยความภูมิใจนะครับ อยู่กับพวกท่านด้วยความรัก บริษัทเราเนี่ยท่านจะสังเกตเลย มันใหญ่โตกว่าบริษัทอื่นเยอะ แค่บริษัทแม่ แห่งเดียวก็ใหญ่กว่าบริษัทอื่นแล้ว แต่เชื่อไหมว่าสาขาของหมอเส็งเนี่ย ไม่ว่าสมุทรปราการ ก็ใหญ่กว่าบริษัทอื่นแล้วแค่สาขานะ สาขา โคราช ก็ใหญ่กว่าบริษัทอื่นที่เป็นบริษัทแม่แล้ว และ สาขาอุดรท่านทุกคนเคยผ่านมาจะเห็นว่า บริษัทหมอเส็งเนี่ย สาขาเล็กๆก็ใหญ่กว่าบริษัทอื่นที่มันเป็นเช่นนี้เพราะอะไรเพราะว่าทุกพื้นที่เราขายได้บริษัทโตขึ้น ท่านต้องภูมิใจนะครับเพราะตามหมอเส็งเนี่ยมันไปทั่วโลกแล้วคนขายหมอเส็งเนี่ย นะฮะง่ายกว่าขายตรงบริษัทอื่น10หรือ20เท่าตัว เพราะนั้นท่านจะสร้างความร่ำรวยแก่ตัวเองได้ง่าย ผมเป็นหมอสมุนไพรก็จริงนะฮะแต่ผมก็ยังเปลี่ยนแปลงในชีวิตผมได้